สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย และนี่คือความตายของอุสาครับ เรามาดูชีวิตของดาวิดนะครับเขาเป็นครับเขารอดตายได้ยังไง เราจะพบว่าดาวิดนั้นเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้า เป็นคนที่พระเจ้าบอกว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในใจของเรา นะครับ A man in my own heart ก็คือว่าเป็นบุคคลเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในใจของพระผู้เป็นเจ้า เพราะอะไรครับเพราะดาวิดนั้นเชื่อฟังดาวิดเรียนรู้บทเรียนล้ำค่าต่างๆมากมายในชีวิตของเขาเมื่อเขาถอย นะครับมองดูชีวิตของเขานับพระพรของพระเจ้า เขาเห็นถึงความตกต่ำของเขาเห็นความล้มเหลวของเขาและเห็นพระคุณความรักของพระเจ้าช่วยเขาตลอดเวลาครับ เมื่อเขามองกลับไปดาวิดอดไม่ได้ที่บอกว่าเขาจะต้องเดินกับพระเจ้าด้วยความเชื่อฟัง ดาวิดเรียนรู้บทเรียนล้ำค่านี้ครับ เขารู้ว่ามีหีบพันธสัญญาก็เท่ากับมีพระเจ้าอยู่กับเขา เพราะนั้นมีหีบเท่ากับมีพระเจ้าครับ มีหีบเมื่อมีพระเจ้ามีหีบก็มีชัยชนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาเห็น หีบแห่งพันธสัญญานี้ทำให้ดาวิดต้องพึ่งพาพระเจ้าการเชื่อฟังนำไปสู่ชีวิตที่มีชัยชนะ โดยการพึ่งพาพระเจ้าการเชื่อฟังมองเห็นหีบพันธสัญญานี้เห็นพระที่นั่งกรุณา เห็นถึงการยกบาปของพระเจ้าเห็นถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์เห็นถึงโอกาสที่พระเจ้ามอบให้กับประชากรของพระองค์ครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อดาวิดมองเห็นหีบของพระเจ้าดาวิดอยากจะเชื่อฟังพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะเห็นหีบแล้วเตือนใจให้ขอบพระคุณพระเจ้านับพระพรของพระเจ้า เมื่อดาวิดเห็นหีบพันธสัญญานั้นดาวิดพร้อมที่จะเชื่อฟัง เพราะหีบพันธสัญญานั้นเตือนให้เขารักษาสัญญาที่เขามีกับพระเจ้า พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นพระสัญญา ทำให้เราเกิดพันธะกับพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มาก และเมื่อเรามีพันธะกับพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่มากพระเจ้ารักเรา และพระเจ้าต้องการสิ่งที่เราจะตอบสนองกับพระองค์เพียงแต่อย่างเดียวที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการเชื่อฟังครับ เหมือนกับลูกเล็กๆจะต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเดินในทาง ต่อไปอนาคตอย่างไร เขาไม่รู้ว่าทางภายนอกภายหน้าของเขานั้นมีอุปสรรคมีปัญหามีศัตรูมีอันตรายอะไรที่ซ่อนอยู่ เขาจะต้องเชื่อฟังร้อยเปอร์เซ็นต์พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันครับในการที่จะเดินทางแห่งไม้กางเขนนี้เดินทางเข้าไปสู่พระเจ้านั้นเราต้องมีจิตใจที่พร้อมเชื่อฟังพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ประการต่อไปครับดาวิดมีการเกรงกลัวพระเจ้าและเขากลับใจใหม่ เสมอ เพิ่มพีในข้อที่แปดและข้อที่เก้าของสองซามูเอลบทที่หกนี้บันทึกบอกว่าดาวิดโกรธ นะครับ อีกฉบับหนึ่งบันทึกว่าดาวิดไม่พอใจ อีกฉบับหนึ่งบันทึกว่าดาวิดเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นกับ อุสซาที่ตายไปนั้น ดาวิดเกรงกลัวพระเจ้าและยำเกรงพระเจ้าเกิดจากความกลัวว่า ถ้าเขาดำเนินต่อไปในความคิดและแผนการของเขานั้น บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับประชากรของพระเจ้าหรือเปล่า ดาวิดกลัวครับไม่แน่ใจ เขาก็ได้รับบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากครับจากการตายครั้งนี้ ดาวิดต้องแยกแยะวิเคราะห์ สาเหตุการตายในที่สุดดาวิดพบครับว่าแท้จริงแล้วสาเหตุการตายเกิดจากการที่อุสซาไม่เชื่อฟังพระเจ้าทั้งที่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไง ดาวิดจึงไม่กล้าเคลื่อนย้ายหีบพันธสัญญาในตอนแรก และแผนการของพระองค์ ก็สะดุดตามโคที่สะดุดไปด้วยโคสะดุดปุ๊บแผนการของพระองค์ ก็สะดุดไปด้วย ดาวิดก็นำหีบพันธสัญญานี้ไปฝากไว้ที่บ้านของชาวเลวีที่เมืองกัดที่ชื่อว่าเอเบดเอโดมที่เมื่อกี้ผมเล่าไปให้พี่น้องฟังแล้วนะครับ เมื่อดาวิดเห็นความผิดของตัวเองแล้วก็กลับใจใหม่ครับและการกลับใจใหม่เนี่ยนะครับทำให้ดาวิดนั้นได้รับการยอมรับ จากพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระองค์ทราบว่าพระเจ้าเริ่มอวยพรเลวีที่ชื่อว่าเอโอเบดเอโดมดาวิดก็ตัดสินใจเชิญหีบพันธสัญญากลับเยรูซาเล็มในเวลาต่อมา พี่น้องครับจากตรงนี้นี่เองเราเรียนรู้ว่า งานของพระเจ้านะต้องทำด้วยวิธีของพระองค์ ดาวิดมีความตั้งใจดีครับ ในการนำหีบพันธสัญญากลับบ้านกลับเมืองเยรูซาเล็ม นะครับแต่ว่าจะต้องด้วยวิธีการของพระองค์ก็ด้วยการหาบครับไม่ใช่ด้วยการเทียมเกวียน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนที่สำคัญมากในชีวิตของเราเวลาที่เราจะทำงานของพระเจ้านะครับหลายๆคนมีหลายๆความเห็นนะครับวิธีนั้นวิธีนี้นะครับบางครั้งวิธีของใครบางคนเนี่ยอาจจะทำให้อีกคนหนึ่งท้อใจ นะครับ วิธีของใครบางคนอีกคนหนึ่งก็อาจจะทำให้อีกอีกคนหนึ่งเสียใจ นะครับผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าหลายๆครั้งนะครับพวกเราทุกคนต้องถอย ถอยและแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าและถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์อยู่ที่นี่ ถ้าพระองค์อยู่ที่นี่พระองค์จะทำประการใด ถ้าพระองค์ประทับอยู่ที่นี่พระองค์จะทำประการใดงานของพระเจ้าต้องทำด้วยวิธีของพระองค์ ประการสุดท้ายครับดาวิด รอด เพราะพระเจ้าสถิตอยู่กับเขา การตายของอุสซานะครับ ทำให้ดาวิดรู้ว่าการสถิตของพระเจ้านี่สำคัญมากครับ การสถิตของพระเจ้าเกิดขึ้นที่บ้านโอเบดเอโดมนะฮะเมื่อดาวิดเนี่ยมองเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยสถิตอยู่กับเขา พระเจ้าจะสถิตอยู่กับใครครับงานของเขาครอบครัวของเขานะครับผลแห่งน้ำมือของเขาเนี่ยเจริญ พระพรหลั่งไหลมาไม่ได้ขาด พี่น้องครับเราสังเกตชีวิตของกันและกันได้ครับถ้าพระเจ้าอยู่กับใครนะครับคนคนนั้นเนี่ยจะเกิดผลฝ่ายวิญญาณ นะครับเกิดผลฝ่ายพระวิญญาณมันออกมาเป็นความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความเมตตาความดีความปราณีความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตนเก้าอย่าง นะครับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์สังเกตได้ และใครก็ตามที่มีผลพระวิญญาณบริสุทธิ์คนคนนั้นเป็นคนที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยครับ ผมอยากจะสรุปวันนี้นะครับว่าอิสราเอลนั้นอยู่ในถิ่นทุรกันดารเขามีเสาเมฆเสาเพลิงเสาเมฆใช้นำทางในเวลากลางวันเสาเพลิงใช้นำทางเวลากลางคืนเขามีพลับพลาและเขามีหีบพันธสัญญา สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับนำอิสราเอลเข้าสู่แผ่นดินคานาอันซึ่งเป็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญา ชนชาติอิสราเอลมีชัยชนะต่อศัตรูรอบข้างได้โดยการทรงนำของพระเจ้า ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันครับ แต่กว่าที่เขาจะเรียนรู้ เขาต้องใช้เวลาสี่สิบปีครับพี่น้อง แต่วันนี้นะครับเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างครับประการแรกคือเราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องเชื่อฟังพระเจ้า อย่างสุดจิตสุดใจครับ ประการที่สองเรารู้ว่าเราต้องเกรงกลัวพระเจ้า ในการที่จะไม่ทำบาปเกรงกลัวพระเจ้าในการที่เราจะต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์อย่าเล่นเล่นกับพระเจ้าประการที่สามครับเราต้องมีอุปนิสัยในการพร้อมที่จะกลับใจใหม่ และถ้าเรามีสามอย่างนี้นะครับ จิตใจแห่งการเชื่อฟัง ความเกรงกลัวพระเจ้ายำเกรงพระองค์ และจิตใจที่เราพร้อมที่จะกลับใจใหม่ เราจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ชีวิตของเราจะเกิดผลพระวิญญาณบริสุทธิ์มากมายครับและเกิดผลมากถวายเกียรติแด่พระเจ้า และนี่คือผมอยากจะบอกว่านี่คือความเป็นความตายในชีวิตของเราครับหลายคนรู้จักพระเจ้าหลายปีแต่ชีวิตไม่เติบโต แต่บางคนรู้จักพระเจ้าไม่นานชีวิตของเขาเติบโตเกิดผลพระวิญญาณมากมาย เขาสามารถผ่านบทเรียนชีวิตแต่ละบทแต่ละบทได้ พี่น้องครับในชีวิตของเราพระเจ้าได้ได้ให้ความทุกข์ยากลำบากอุปสรรคปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตเราเพื่อที่เราจะผ่านบทเรียนต่างๆเหล่านั้นไปได้ครับ เมื่อเราเมื่อเราผ่านบทเรียนต่างๆเหล่านั้นไปได้เนี่ยเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆปัญหาต่างๆนะครับจะน้อยลง นะครับแต่จะใหญ่ขึ้นในแง่ไหนครับคือปัญหาเนี่ยจะหนักขึ้นครับนะแต่ปัญหาต่างๆที่เคยผ่านมาในอดีตเนี่ยมันน้อยลงเพราะอะไรครับเพราะมันไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับเราอีกต่อไปแล้ว ปัญหาที่เราเคยผ่านมานะครับไม่ใช่เป็นปัญหาอีกต่อไปแล้ว นะครับสิ่งที่จะเป็นปัญหาก็คือว่าปัญหาใหม่ๆและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าในชีวิตของเราเนี่ยถ้าปรารถนาที่เราจะเติบโตกับพระเจ้าเราไม่ต้องกลัวปัญหาใหญ่ เราไม่ต้องกลัวอุปสรรคใหญ่เพราะปัญหาใหญ่อุปสรรคใหญ่แสดงให้เห็นถึงความเติบโตของพระเจ้า นะครับเด็กๆเล็กๆนะครับเจอเชื้อโรคไม่กี่ตัวเขาก็ป่วยเขาก็ตาย ผู้ใหญ่ครับเจอเชื้อโรคมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาไม่ป่วยเขาไม่ตาย เช่นเดียวกันครับ ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราทั้งหลายทุกคนถ้าใครที่เป็นทารกฝ่ายวิญญาณมีอะไรเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะเขาก็ท้อใจเขาเลิก นะครับแต่ถ้าเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณแล้วเราก็ปัญหาต่างๆนะครับเล็กๆนะครับมันจะไม่มีปัญหาครับ ปัญหาใหญ่ๆมันก็จะกลายเป็นปัญหาเล็กๆเราก็จะสามารถผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆในแต่ละวันแต่ละบทเรียนกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ที่เราจะ นับพระพรของพระเจ้าในแล้วเราจะเห็นถึงการเติบโตของเราพระพรของพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของเราแต่ละวันแต่ละวันไม่เคยขาดครับเป็นความหวานชื่นถ้าพวกเราได้มีโอกาสอยู่นิ่งๆและเข้าเฝ้าพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
พระ เยซู ข้ารักเพียงพระองค์ ข้ารักเพียงพระองค์ให้พระองค์หมดทั้งใจ ต้องการ พระองค์เพียงผู้เดียวต้องการพระองค์ทุกๆวันคืน พระเยซู ข้ารักเพียงพระองค์ข้ารักเพียงพระองค์ให้พระองค์หมดทั้งใจ ต้องการพระองค์เพียงผู้เดียวต้องการพระองค์ทุกๆวันคืนสุขเต็มล้นใจ สุขเต็มล้นใจ ข้าปรารถนารักพระองค์หมดหัวใจ โปรดนำข้าไกล ให้ข้าใกล้ชิด เพียงพระองค์ต้องการพระองค์ทุกๆวันคืน พระ เยซู ข้ารักเพียงพระองค์ ข้ารักเพียงพระองค์ให้พระองค์หมดทั้งใจ ต้องการพระองค์เพียงผู้เดียวต้องการพระองค์ทุกๆวันคืนสุขเต็มล้นใจ สุขเต็มล้นใจ ข้าปรารถนา รักพระองค์หมดหัวใจ โปรดนำข้าไกล ให้ข้าใกล้ชิดเพียงพระองค์ต้องการพระองค์ทุกๆวันคืนสุขเต็มล้นใจ สุขเต็มล้นใจ ข้าปรารถนา รักพระองค์หมดหัวใจ โปรดนำข้าไกล ให้ข้าใกล้ชิดเพียงพระองค์ต้องการพระองค์ทุกๆวันคืน สุขเต็มล้นใจ สุขเต็มล้นใจ ข้าปรารถนา รักพระองค์หมดหัวใจ โปรดนำข้าไกล ให้ข้าใกล้ชิดเพียงพระองค์ต้องการพระองค์ทุกๆวันคืนสุขเต็มล้นใจ สุขเต็มล้นใจ ข้าปรารถนา รักพระองค์หมดหัวใจ โปรดนำข้าไกล ให้ข้าใกล้ชิดเพียงพระองค์ต้องการพระองค์ทุกๆวันคืนสุขเต็มล้น ใจ สุขเต็มล้นใจ ข้าปรารถนา รักพระองค์หมดหัวใจ โปรดนำข้าไกล ให้ข้าใกล้ชิดเพียงพระองค์ต้องการพระองค์ทุกๆวันคืน ต้องการพระองค์ทุกๆวันคืน